เอาละครับผมคุณผู้ชมครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Fairy Tail Forces Unite กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็เป็นวันที่ เจ็ด เดือนหนึ่งพศสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็นการอัปเดตครั้งแรกของเกม Fairy Tail นะครับผมซึ่งในการอัปเดตครั้งแรกนี้ก็จะมีระบบใหม่เข้ามานะผมแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาเนาะสำหรับเกม Fairy Tail นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่ามีการอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะผมแล้วก็มีระบบอะไรเข้ามาบ้างนะผมสำหรับเกม Fairy Tail นะผมในการอัปเดตครั้งแรกของเกมนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมสำหรับการอัปเดตอันแรกนะผมก็คือจะเป็นในส่วนของระบบของจอมเวทเนาะเดี๋ยวเราคลิกเข้ามาในจอมเวทเลยครับผมแล้วก็จะอยู่ในส่วนนี้ครับผมคือพรสวรรค์นะผมระบบพรสวรรค์ตรงนี้นะผมจะช่วยให้ตัวละครจอมเวทของเรานะผมเก่งขึ้นนะผมจะช่วยในเอ่อในเรื่องของ status นะผมในบวกการ status ขึ้นเนาะก็คือนี่แล้วผมก็คือที่ผมรับมาแล้วนะผมก็จะเป็นของส่วนเจ้าอันนี้นะผมเป็นพรสวรรค์เนาะสามารถไปรับได้ที่ตรงนี้แล้วผมเป็นขั้นเลเวลเนาะมันจะอยู่ที่เลเวลหกสิบแปดนะผมใครที่เลเวลหกสิบแปดแล้วก็สามารถมารับได้ตรงนี้เนาะจะเป็นกล่องตัวนี้แล้วผมรับมาแล้วก็จะเปิดได้เป็นส่วนของตรงนี้ครับผมเป็นพรสวรรค์นะครับผมเปิดมาได้ก็จะได้สามชิ้นนี้ผมคิดว่าน่าจะได้เหมือนกันทุกคนเนาะเพราะว่ามันแจกเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้เนาะในส่วนแรกนะผมก็จะเป็นพรสวรรค์ elite เนาะก็จะบวก เอฟ เอ ที เค เข้าไปหนึ่งหน่วยนะครับผมเมื่ออัปเกรดแล้วก็จะเป็นสองหน่วยนะครับผมส่วนต่อมานะผมก็เป็นพรสวรรค์ทั่วไปขั้นสองนะครับผมก็จะบวกในส่วนของ พี ดี เอฟ กับ เอ็ม ดี เอฟ นะครับผมก็บวกอย่างละหนึ่งเนาะเมื่ออัปเกรดแล้วก็จะเป็นขั้นก็จะบวกสองนะครับผมส่วนต่อมานะผมก็เป็นพรสวรรค์ทั่วไปนะผมเป็นขั้นสามเนาะบวก เอช พี ถึงสามร้อยยี่สิบนะครับผมแล้วก็เมื่ออัพขั้นต่อไปก็จะเป็นสามร้อยสี่สิบนะครับผม ประมาณนี้เนาะในส่วนของระบบพรสวรรค์นะครับผมแล้วก็จะมีจุดเด่นตรงนี้ครับผมก็คือเป็นจุดเด่นของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเนาะอย่างของลักซัสนะผมจุดเด่นแรกนะผมก็จะเป็นการในสอง turn แรกนะผมจะเลือกศัตรูสายรักษาเป็นเป้าหมายหลักในการใช้เอ่อเนี่ยผม Edging Bro เหรอ Edging Bro เออประมาณนี้เนาะก็คือเป็น skill ของเขานะครับผมก็คือจะโดนเจ้าตัวรักษาตัวแรกเนาะโอ้ก็ประมาณนี้ครับผมมันทำให้ตัวเราเก่งขึ้นเนาะเราสามารถเลือกใช้ได้นะครับผมแต่มันยังไม่เปิดเนาะต้องทำให้พรสวรรค์ต่ำสุดถึงเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะผมผมก็ยังไม่รู้ว่าทำยังไงนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวที่หลังละกันเนาะคือวันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของระบบต่างๆเข้ามาก่อนเนาะประมาณนี้นะครับผมสามารถรับมาแล้วก็ลองใส่กันดูได้ครับผมประมาณนี้เลยในส่วนต่อมานะผมก็จะเป็นส่วนของอสูรเวทนะผมก็คือจะเป็นระบบเปลี่ยนร่างนะผมเปลี่ยนร่างตรงนี้ผมเอ่อยังไม่สามารถทำได้นะเพราะว่ายังไม่ถึงในส่วนของการเปลี่ยนร่างสูงสุดของมันก็คือเลเวลแปดสิบนะผมแล้วก็หลอดห้าเดี๋ยวถ้าผมถึงเดี๋ยวผมจะมาลองทำให้คุณผู้ชมดูอีกทีแล้วกันเนาะแต่อันนี้ผมยังทำไม่ได้เนาะแล้วก็ยาผมก็ยังไม่มีนะผมแต่จริงๆก็สามารถซื้อได้ในร้านค้านะผมอันละประมาณยี่สิบมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะนี่อันละยี่สิบเพชรแล้วก็มีในตลาดอีกด้วยนะผมในตลาดก็อันละประมาณเท่าไหร่วะสองแสนนะผมก็สามารถซื้อได้เนาะเปลี่ยนร่างตรงนี้ก็มีข้อมูลอยู่ตรงนี้แล้วผมสามารถลองไปอ่านกันดูได้เนาะประมาณนี้เลยครับผมนี่เป็นใบเปลี่ยนร่างอะไรวะอ๋อมีมีใบเปลี่ยนร่างด้วยนะผมเหมือนเป็นการเพิ่มเอ่อคุณสมบัติเข้าไปมั้งนี่ครับผมก็มีทั้ง P Attack P นี่ครับผมประมาณนี้เลยเนาะโอ้นี่นี่นี่มีชื่อด้วยนี่ครับผมสำหรับใช้แบบเปลี่ยนร่างนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นตราอสูรสามารถซื้อได้นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะสำหรับ skill นะครับผมมาในส่วนของกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะผมสำหรับกิจกรรมนะผมที่เขาได้ทำการอัปเดตมานะผมนั่นก็คือกิจกรรมพิเศษตรงนี้ของผมก็คือ Magic House นะผมตอนนี้ Magic House ได้ทำการรีเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ได้ทำการเอาตัวนี่เข้ามาครับผมเป็นตัวระดับ เอส เนาะก็คือจอมเวทสายผนึกนะผมมิสกันนะผมก็เป็นตัวที่เอ่อเหมือนจะเป็นเจลาวใช่ไหมถ้าในอนิเมะก็คือจะเป็นเจลาวอีกโลกหนึ่งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะผมประมาณนี้เลยเนาะได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะผมแล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นกาซิลนะผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกับ Fairy Pass นั่นแหละครับผมแต่เขาเอาเข้ามาใน Magic House นะผมสงสัยเราจะได้เห็นกาซิลเวลยี่สิบกันแทบจะยกเซิร์ฟแล้วล่ะครับผมว่านะมีใครสุ่มนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเอ่อ Magic House นะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าเอ่อมิสกันนะผมนี่เลยก็จะเป็นสายเวทผนึกนะผมแล้วก็เป็นคลาส S เนาะประมาณนี้เลยครับผม skill ก็จะเน้นไปที่แนวผนึกซะส่วนใหญ่เหมือนกับเจ้าฟีดครับผมประมาณนี้เรา status ก็จะตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีการอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่นะผมแต่ยังไม่เปิดให้สุ่มนะก็คือเอลซ่าเกาะแห่งภูตนะผมนี่ร่างก็จะประมาณนี้เลยครับผมเป็นการใส่ชุดเกราะเต็มตัวนะผมแล้วก็ถือดาบอยู่หนึ่งอันเนาะนี่เลยเป็นชุดเกราะสีชมพูด้วย skill ก็ตามนี้เลยครับผมสามารถลองไปอ่านกันดูได้เนาะแต่ยังไม่เปิดให้สุ่มนะตัวนี้น่าจะเร็วๆนี้แล้วผมน่าจะให้สุ่มเร็วๆนี้แล้วผมอันนี้ก็จะเป็นกาเซลนะผมที่เข้ามาในตู้กาชาของเรานะผมใน Magic House เนาะแล้วก็อีกตัวนึงครับผมเป็นคลาส S เนาะที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่นะผมนี่ก็คือเจ้าโรกนะครับผมเป็นสายกายภาพเนาะอ๋อคงจะหมดแล้วครับผมในการอัปเดตตัวละครเข้ามานะผมในส่วนต่อมานะผมก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าเนาะก็คือมีการอัปเดตชุด costume ใหม่ให้มาสุ่มนะผมก็คือ costume อาราเบียนะครับผมประมาณนี้เนาะก็มีราคาสองราคาเอ้ยมีสามราคาเนาะให้เราซื้อนะผมมีเก้าร้อยเก้าสิบเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรแล้วก็สิบห้าเพชรเนาะอันนี้ก็จำกัดซื้ออยู่ที่สามแพ็คนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรเนาะแล้วก็อันนี้ก็จำกัดซื้ออยู่ที่หนึ่งรอบเนาะในส่วนของราคาเก้าร้อยเก้าสิบเพชรนี้นะผมก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่นะผมนั่นก็คือชุด costume อาราเบียนถาวรยกเซตนะผมหรือจะเป็นชิ้นส่วนของ costume อาราเบียนแบบถาวรจำนวนหนึ่งชิ้นนะผมก็คือง่ายๆเลยผมกล่องเนี่ยก็คือจะได้หนึ่งชิ้นแน่นอนถาวรนะผมแต่รางวัลใหญ่อะเราจะได้รางวัลใหญ่นะผมก็จะมีก็คือคอร์สยกเซตนะผมประมาณนี้เนาะในส่วนของ costume หน้าตาเป็นแบบไหนนะผมก็นี่เลยผมสำหรับตัวเจ้าคริสเตียนนะผมก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยผมเท่ระเบิดระเบ้อไปเลยครับผมมีหน้ากากเหมือนนินจาเนาะแล้วก็ทรงผมที่เท่โคตรเลยนะผมผมอยากได้ส่วนหัวมากเลยอะเพราะว่าตอนนี้ผมใส่ทรงนี้อยู่ไงทรงนี้มันก็ดูเท่อยู่แล้วนะเจอไอ้นี่เข้ามานี่โอ้โหเท่เข้าไปใหญ่เลยผมผมสีแดงมาเลยนะดีหน้าตาเป็น assassin เนาะ <laughs> ตอนแรกเราเป็นสายแทงอยู่รอบนี้เราจะเป็น assassin กันแล้วนะผมสำหรับเจ้าคริสเตียนนะผมอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะผมอันนี้ของเจ้าเชียร่านะเชียร่านี่ครับผมอุ้ยเชียร่าน่ารักอยู่นะครับผมเขียวเท่มากเลยนะผมผมก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะมาดูยูอิกันบ้างดีกว่านะผมยูอิของเรานะผมนี่เป็นพ่อค้าไปซะแล้วนะผมยูอิใส่โมเบลเลอร์เลยนะผมอันนี้ก็เป็นชูนะเนาะชูนะชูนะอยู่ไหนว่านี่ปะเอ้ยไม่ใช่อยู่นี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 ่ว้าวชูนะอาราเบียนกลายเป็นเจ้าชายไปแล้วนะผมหมวกสีน้ำเงินเลยผมอันนี้ของเทียเทียเทียนี่ครับผมกลายเป็นเจ้าหญิงไปแล้วไดนาครับผมเวทปืนของเราเวทปืนนี่ครับผมล่ำบึกมาเลยนะผมสำหรับเจ้าเวทปืนนะอันนี้ของเคโนลี่นะครับผมก็เป็น อีกสายหนึ่งนะผมที่คนนิยมเล่นกันเนาะเพราะตัวมันสวยด้วยแหละครับผมนี่ใช้เป็นผมม่วงไปเลยนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะอันนี้ของนิโคครับผมโรลิสาวน้อยของเรานะผมก็ยังเป็นสาวน้อยโรลิเช่นเคยนะผมนี่ประมาณนี้เลยนะผมหน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีกล่องจอมเวทคอบบ้าเข้ามานะผมซึ่งอันนี้ก็จะขายอยู่ที่สามสิบเพชรเนาะมีโอกาสได้รับการ์ดคอบบ้าเลยผมแล้วก็ชิ้นส่วนคอบบ้าเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมเปิดได้สุ่มกันนะครับผมอยู่ที่สามสิบเพชรนะอันนี้ก็เป็นชุดเกราะอาราเบียนอันนี้อัปเดตไปแล้วแล้วก็กล่องกิลดาร์นะผมก็ มีสิทธิ์ได้ชิ้นส่วนกิลดาร์หนึ่งถึงสามสิบชิ้นนะผมในราคาสี่สิบเพชรเนาะอันนี้ก็สามารถมาลองสุ่มหาดูกันได้นะผมสำหรับใครที่มีเพชรเนาะเดี๋ยวผมว่าผมจะเติมแพ็คเอ่อตัวการันตีเวลอยู่นะผมพวกเวลแปดสิบห้านะผมมันก็ได้ ห้าพันห้าร้อย เพชรเดี๋ยวลองมาสุ่มดูนะผมประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วครับผมกิจกรรมต่อมาก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเนาะทุกคนควรทำกันทุกคนนะผมนั่นก็คือกิจกรรมแจกกล่องครอบบ้านะผมเป็นจอมเวทระดับ S เนาะสายผนึกนะผมสามารถมารับได้ทุกวันนะผมรวมสามสิบกล่องนะผมก็คือเหมือนกล่องในร้านค้าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่แต่น่าจะใช่อยู่นะครับผมกล่องร้านค้าก็คือที่ว่ามันขายอยู่ที่สามสิบเพชรนะผมสามารถมารับได้ตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบสามผมเวลาเที่ยงจนถึงเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้าของทุกวันนะผมสามารถมารับได้เนาะมันก็จะเข้ามาที่กล่องจดหมายตรงนี้เลยครับผมนี่ตรงที่ผมชี้เนาะมันจะเข้ามาในตู้จดหมายเราก็สามารถมารับได้เนาะตั้งแต่เที่ยงจนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับผมสมควรมาทำนะครับผมประมาณนี้เลยนะผมอ่ะแล้วครับผมก็ต้องจบกันไปเนาะสำหรับการอัปเดตเกมนะผมประจำวันที่เจ็ดเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะผมก็ได้ทำการอัปเดตนะผมกิจกรรมพวกระบบพรสวรรค์นะผมช่วยเสริมให้กับจอมเวทของเราเก่งขึ้นนะผมแล้วก็ระบบเปลี่ยนร่างเนาะของอสูรเวทนะผมก็ทำให้ตัวอสูรเวทของเราเก่งขึ้นไปอีกขั้นนะผมเพราะว่ามีการเปลี่ยนร่างแล้วก็อัพ status เพิ่มประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปเดตวันนี้ครับผมแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะผมสามารถมาร่วมกิจกรรมต่างๆได้ที่ในเกม Fairy Tail Forces Unite กันนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง QueenZy Tv ด้วยนะผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมจะได้มีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมเนาะในช่องของคุณผู้ชมนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ